คุณพระศรีรัตนตรัยบารมีของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ในพระอภิธรรมพระกรรมฐานพระธรรมมูลทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์สิบสองคุณพระคุณแห่งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่คุณพระนารายณ์คุณอินทราอาจาริยจักร
ก่อสร้าง องค์พญานาคเนาะ โดยมีความคิดว่า ในครั้งพุทธกาลครั้งพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆใต้ต้นจิกพญามุจรินขึ้นมา แผ่พังพานปก ป้องกันฝน ให้กับพระพุทธเจ้า ก็นึกถึงองค์พญานาค เออถ้าสร้างองค์พญานาคนี้ คู่กับศาสนาพุทธน่าจะมานานแล้ว เพราะว่าเป็นบุคคลที่ เข้าใกล้ชิดพระพุทธเจ้าพญานาค เพราะในในพระไตรปิฎกก็กล่าวไว้นะเนาะ ว่ามีพญานาคขึ้นมา ปกป้องกันฝนน้ำไม่ให้ท่วมแล้วทีนี้มาครั้งหนึ่ง นิมิตเห็นพญานาคเลื้อยมา ขดเป็นวง ที่ได้สร้างแบบนี้ก็ขดเป็นวง ทีนี้ก่อนจะดำเนินสร้างเนี่ย ก็นึกว่า พญานาคที่จะอยู่ภาคใต้นี้ อ๋อเขาบอกองค์ดำ เป็นพญานาคฝั่งอันดามันนะ อ๋อต้องสร้างองค์ดำ แล้ว สร้างเบื้องสร้างองค์ดำเสร็จ เสร็จแล้วก็ สร้างบริวารสองข้างความตั้งใจที่จะสร้างเนี่ยสร้างเอาไว้ เอ่อให้หลายคนหลายท่านที่อยากจะเข้ามา อยากจะมา เที่ยว มาดูมากราบมาไหว้ คนที่มีความเลื่อมใสศรัทธาทางด้านนี้คนประเภทที่ นับถือพญานาคนี่เป็นคนมีศีลมีธรรม เพราะ พระพุทธเจ้านั้น เพราะเป็นพญานาคนั้นอยู่กับประเพณี วัฒนธรรมไทยมานานแล้ว อันนี้คือความตั้งใจที่จะสร้างแรกๆจริงๆ